สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยุพินคนทำสวนทำเกษตรค่ะ ยุพินจะมาลองเพาะเมล็ดถั่วฝักยาวที่หมดอายุแล้ว จะมาลองเพาะดูว่าจะงอกหรือเปล่าค่ะ ยุพินไปซื้อเมล็ดผักที่ร้านเกษตร แล้วพ่อค้าเขาให้ถั่วฝักยาวที่หมดอายุ มาให้ยุพินลองปลูกค่ะ ยุพินก็จะลองเพาะในถาดหลุมดู ปกติจะปลูกที่แปลงเลยค่ะ จะไม่ได้เพาะที่ถาดหลุม แต่กรณีนี้เป็นถั่วฝักยาวที่หมดอายุแล้ว ยุพินก็จะลองปลูกที่ถาดหลุมดูว่าเขาจะงอกดีไหม ถ้าเกิดเขางอกดี ยุพินก็จะเอาไปลงปลูกที่แปลงเลยค่ะ ถั่วฝักยาวกระป๋องนี้เขาผลิตเดือน 9 พ.ศ. 62 วันหมดอายุวันที่ 3 พ.ศ. 64 ค่ะ แต่ณวันนี้ที่ยุพินจะเพาะวันที่ 7 เดือนกุมภา พ.ศ. 67 ก็หมดอายุมาประมาณเกือบ 2 ปีแล้วค่ะ มาลองดูค่ะว่าจะงอกไหม นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวที่หมดอายุ ยุพินก็จะเพาะใส่ถาดหลุมอะค่ะ จะเพาะสัก 3 เม็ดต่อหลุมค่ะ ประมาณ 3-4 เม็ดต่อหลุม เพราะไม่แน่ใจว่าเขาจะงอกหรือไม่งอกนะคะ ก็ลองเพาะดู ถ้าเกิดเขางอก ก็จะเอาไปปลูกที่แปลงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถั่วฝักยาวที่ลองเพาะในถาดหลุมเพื่อจะนำไปปลูก เดี๋ยวมาลองดูอีกครั้งค่ะว่าผลผลิตจะถั่วฝักยาวที่หมดอายุแล้วจะมีฝักหรือเปล่า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยุพินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยุพินทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ